สวัสดีครับช่วงสายๆวันนี้นะครับ บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจยโสธร จะนำชมสถานที่ที่สำคัญสองเชื่อมเชื่อมสองภาคเลยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน และเชื่อมต่อภาคเหนือนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ เส้นทางนี้คือเส้นทางหมายเลขสิบสองนะครับ จุดเริ่มต้นจากอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ปลายทางขึ้นสู่จังหวัดพิษณุโลกถึงจังหวัดตาก ช่วงเส้นทางก็ผ่านเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอบ้านฝางอำเภอหนองเรือ อำเภอชุมแพ ผ่านอำเภอคอนสารเข้าสู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และก็เชื่อมต่อขึ้น สู่จังหวัดพิษณุโลก โดยผ่านอำเภอหล่มสักหล่มเก่านะครับ จากจุดนี้ไปประมาณ ประมาณไม่เกินเจ็ดกิโลนะครับก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สองเส้นทางก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ แมกไม้นานาพันธุ์ถนนเดินทางก็สะดวกครับสะดวก จะมีปัญหาบ้างก็จะเป็นเรื่องของฝนตกนะครับช่วงฝนตก สองข้างทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีป้ายเตือนนะครับระวัง ระวังสัตว์ข้ามถนนบางทีก็จะมีระวังช้างนะครับ วันนี้ก็มีร่องรอยของฝนตกนะครับ ก็จะท้องฟ้าครึ้มนิดหนึ่ง มีเวลาว่างๆก็ถือโอกาสมา เยี่ยมชมบ้างนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะห่างห่างจากพื้นที่ของ ในส่วนของเชื่อมต่อจากจังหวัดขอนแก่นเป็นอำเภอชุมแพเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงหกสิบกิโลเมตรนะ ไม่ถึงหกสิบกิโลเมตร ช่วงเส้นทางที่ผ่านมาหมายเลขสิบสองนี้ ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวประมาณยี่สิบกิโล ก็จะมีทางแยกขวาขึ้นไปอำเภอน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวนั่นหมายถึงว่าส่วนราชการนะครับที่ว่าการอำเภอน้ำหนาว ก็จะห่างจากจุดแยกนั้น ก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาตินี่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ การเดินทางก็ใช้ความเร็วเจ้าที่ก็จะเตือนไว้ประมาณไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ถึงขนาดชันมากนะครับแต่ก็ต้องใช้เกียร์ เกียร์ต่ำนิดนึง สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับสองข้างทาง มีต้นสนด้วยนะ บรรยากาศวันนี้ดีมากครับบรรยากาศ จะมีป้ายแจ้งนะครับว่า ภูกุ้มข้าวประมาณสิบสี่กิโล ด้านหน้าก็จะมีป้ายเตือนว่าระวังช้างข้ามถนน จุดนี้จะห่างจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรครับ ถนนหมายเลขสิบสองก็จะเชื่อมต่อเข้าสู่ ภาคอีสานก็จะเป็น อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น และเข้าสู่อำเภอน้ำหนาวซึ่งเป็นรอยต่อกัน ประมาณสามอำเภอนะครับรอยต่อกันอำเภอคอนสารอำเภอชุมแพอำเภอน้ำหนาว ซึ่งเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน แล้วก็จะเข้าสู่ภาคเหนือนะครับ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับก็จะถึง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ เส้นทางก็จะปีขึ้นสูงบ้างลงเขาบ้างนะครับแต่เขาไม่สูงมาก ถ้าไม่มีฝนก็ไม่น่าห่วงอะไรนะครับแต่ถ้ามีฝนก็ น่าห่วงนิดนึงนะครับเรื่องทัศนวิสัยแล้วก็เรื่องของ การจราจร ระวังช้างข้ามถนน เป็นป้ายเตือนสองข้างทาง ถนนสวยนะครับถนนสวยมาก ด้านหน้ามีป้ายประชาสัมพันธ์จุดพักรถนะครับห้าร้อยเมตร ส่วนอุทยานแห่งชาติเนี่ยประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจยโสธรก็จะ นำชมจุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะถึง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเอาถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้าคืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นป้ายใหญ่แล้วก็เห็น รูปช้างนะครับ เป็นรูปปั้นของช้าง สวยงามมากนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นี่คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมดูข้อมูลนิดนึงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปดู เดี๋ยวได้ดูที่จอดรถนิดนึงนะครับ จะมีที่จอดรถนะครับ ให้เรา รองรับได้นะครับ จุดด้านหน้านี่คือจุดที่จอดรถนะครับ รองรับได้ประมาณสัก เกือบยี่สิบคันนะครับ เกือบยี่สิบคัน เดี๋ยวเราต้อง จอดพักรถนิดนึงนะครับ มีที่พักรถ จะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่นิดนึง นี่คือจุดพักรถนะครับ ขอใช้เวลาช่วงนี้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับ ดูพลางๆก่อนนะครับ ขอเวลาไปติดต่อเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับ แล้วจะนำชมต่อเข้าไปในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะ เป็นภาพนิ่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปติดต่อนิดนึงครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ที่เป็นจุดจอดก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านสวัสดิการนะครับ ด้านหลังเป็นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลงไปประสานนิดนึงนะครับลงไปประสานนิดนึง เดินทางบางทีถ้ามีเพื่อนเดินทางก็จะสะดวกนะครับ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนเดินทางก็ต้อง ก็ต้องติดต่อเองนะครับ ก็จะสะดวกนิดนึงด้านหน้าก็อย่างนี้ครับขอเวลานิดนึงนะครับ ผมลงไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า กล้องของเราตั้ง <laughs> ตั้งอยู่หน้าของรถนะครับ ก็ยังไม่ได้ปรับออกมา ขอเวลาไปตรวจสอบติดต่อกับทางเข้านิดนึงนะครับ สักครู่ครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมได้ไปติดต่อนิดนึงนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ ปิดนะครับ วันนี้ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวปิดให้บริการนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดินทางติดต่อก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณสามนาที น่าเสียดายนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว วันนี้เขาปิดให้บริการนะครับ น่าเสียดายจังนะครับ วันนี้ ก็ได้ดูแต่ภาพทั่วไปนะครับ เสียดายแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพอีกนิดนึงนะครับ จะมีภาพอุทยานแห่งชาตินะครับ น่าเสียดายนะครับ วันนี้แต่โอกาสทองก็คงมีบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะ ชมนิดนึงนะครับ น่าเสียดายจังวันนี้อุทยานแห่งชาติ ปิดให้บริการนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงที่ ไม่น่าน่าไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ครับนี่ก็วันนี้บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจยโสธรก็ได้นำชมเส้นทางจาก พื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นผ่านมา อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิและก็เชื่อมต่อมา จากจุดที่เชื่อมต่อนะครับก็จะเป็นอำเภอชุมแพอำเภอคอนสารและอำเภอภูผาม่าน สามอำเภอนี้จะอยู่ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสาน จากจุดนี้ไปนะครับประมาณสักเกือบสี่สิบกิโลก็จะเป็นจากจุดสามอำเภอนี้นะครับก็จะเข้าสู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเข้ามาอีกประมาณยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบกิโลก็จะมีช่องทางขวานะครับขึ้นไปสู่ที่ว่าการหรือว่าตัวเมืองอำเภอน้ำหนาวประมาณยี่สิบกิโล นะครับแล้วก็จะตรงเข้ามาอีกประมาณยี่สิบกิโลก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจุดนี้นะครับซึ่งจะอยู่ติดกับถนนหมายเลขสิบสองนะครับเส้นทางจากจังหวัดขอนแก่นสู่จังหวัด เพชรบูรณ์พิษณุโลกและก็จังหวัดตากนะครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ